ครับนี่ระดับน้ำนะครับอันนี้ลงต่ำจากถนนไปนะฮะก็คือเท่าเอวของผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่า ประเมินสถานการณ์ก่อนว่าเราจะไปช่วยเขาหรือจะไปเป็นภาระเขานะครับ ดูความต่างนะครับล้อสามสามกับสามเจ็ดนะครับ กลุ่มแรกเข้าไปแล้วนะครับกลุ่มวางคานเข้าไปแล้วเดี๋ยวผม เข้าไปดูก่อน ครับ ตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้านะครับ เราทยอยขนของ ขึ้นรถครับ เตรียมเข้าพื้นที่ฮะ
หมดเลยพี่เข้ามาเลย สองแถวเลยมั้งถ้าอย่างเงี้ย สองแถวเลย
โอ้ สองหรือสาม
ครับตอนนี้นะครับถึงจุด กระจายของนะครับเรามาลงทะเบียนก่อนว่า ของไปคันไหนบ้างเดี๋ยวจะมีผู้นำชุมชนนะครับพาไปนะครับ
ไปเลยฝัง
น้ำครึ่งแข้งจะหัวเข่าแล้วนะ
แล้วถนนมันจะต้องสูงกว่าบ้านนะ
ใช่ครับ
เดินดงตามมาเรื่อยๆครับเดินดงตามมาเรื่อยๆ
ที่ถูกภัยน้ำท่วมนะครับซึ่ง ขณะนี้ก็ มีพี่น้อง ภาคประชาชนเอกชนก็มาร่วมกันในหลายที่ครับ นี่เป็นความจริงที่ทางคาราวานของพิกทูเดานะ โอ้น้ำใจงามครับในนามครอบครัว
จอดบอกที่บอกสายสายป่า
โอ้ เล่นน้ำบางแสนเลย
อ้าวโอ้ยอาบเลยนะครับผม
เออเล่นน้ำเลยไง
ไม่ได้เล่นนะครับอาบเลยครับเอาขันตักอาบเลยครับ
ยืมชุดป้าได้ไหม
เออ
เกาะมาสิ
ไปดิ เอาเลยขึ้น
ประชาชนขอเข้าด้วยครับ
ได้ หัวเข่าเลย ป่าของลุงวะนะ
หัวเข่าครับผมดูลุงเขา
อุ้ยเรือเรือเรือจากต้นตาลอ่ะเขาขุดเองอ่ะ
ใช่ครับ โอ้ย โอ้โห ดูหัวเข่าลุงอ่ะ ใส่ได้อยู่นั่นน่ะมันยังไม่ท่วมเผาเลย โอ้ยลึกว่ะ
หน้าใส่บิกินี่ ใส่บิกินี่เดิน
ได้ซักผมแน่ดูข้างหน้าดิ นู่นดูว่าดูรถคันตอนนี้ลงมาแล้วนะครับน้ำเท่าเอวนะฮะ
น้ำเข้ามาเลย
เข้ามาแล้วจ้า
ลุงถ่ายเลย
เข้ารถแล้ว
เอาแล้วจ้า ดำด้วย ถ่ายรูปกูนี่ไม่เคยจะเปิดฟงเปิดแฟลช
โอ้ สูงแล้ว
อะไร
อ๋อนี่เราได้แจกกัน
เข้าเรียบร้อย <laughs> ป๋าไปถ่ายรถเลย อีกแล้วเหรอดิ
ลุงก็เตรียมตัว ลุงนี่นะถอดพรมหมดไปก่อนนะ
นี่ครับเข้ามาแล้วครับ น้ำนะครับเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เลย
เมื่อกี้มันเป็นแอ่งครับสหายสายป่าครับ ไป ไปฮะเนี่ยสภาพนะครับ
เอาไงอ่ะเขาเขาเอาไงกัน
<laughs>
ก็ก็ที่นี่ผู้ใหญ่เขารับส่วนกลางของพวกเราพอบางส่วนผมก็ลงมาให้ที่นี่ และส่วนที่เหลือบางส่วนผมก็ไปที่หมู่อื่นเนาะ ก็ก็ก็ทางนี้ที่ลงไปให้ทางผู้ใหญ่บ้านกับ ที่ไออบตอะไรที่เนี่ยนะก็จะเป็นเป็นบางส่วนนะเนาะ ก็ก็ขอให้น้ำแห้งเร็วๆยายป้าแม่ จะได้ทำมาหากินกันต่อ ครับขอบคุณมากครับครับผม
ครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณสหายสหายสายป่าอีกครั้งนะครับขอเชิญตบมืออีกครั้งครับผม ครับขอบคุณมาก
นี้เราก็จะเตรียมการในส่วนของเรานะคะผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่นะต้อง
โอ้ยแน่นอนคันนี้เฮ้ยวัยรุ่นมากอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนดู ไม่ใช่บอกคันนี้คอยคันหน้ามึงอย่าเพิ่งรีบไป คอยก่อนก็จะไปครับ
นี่ครับบรรยากาศที่หมู่สิบสองนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขนของลงอยู่นะครับตรงคันสีแดงนู่นนะครับ
ป้าแป๊กอยากโดนไถอ่ะ อยากโดนไถ
ก็สนุกเฮฮากันไปนะครับตามภาษา จะได้ไม่เครียดครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำท่วมแล้วก็มีมีมีปูแล้วครับ นี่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  นี่เป็นไงล่ะน้ำท่วมปุ๊บปูมาทันทีครับ <laughs> ครับ ของลงเรียบร้อยครับ เนี่ยศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างครับบ้านใหม่หมู่สิบสอง นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้เราลงไปแล้วที่หนึ่ง ตรงนั้นหมู่สิบครับ ตรงนี้หมู่สิบสอง
รถเสบียง รถเสบียงรถเสบียง กับข้าวครับกับข้าว ยกค่ะเพิ่มพลัง ต่อรอบสอง
เปลี่ยนเพลงนี้ นี่คือเพลงอะไรขอเพลงที่มีหนิงออกมา มีเพลงนี้ปุ๊บนางจะไม่ยอมหยุดเลย
ครับนี่รอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายเราเราเอานำของเข้าพื้นที่เดี๋ยวเราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้รถเราว่างแล้วเราขนของไปแล้วนี้มีมีเอ่อผู้มี จิตศรัทธาเอามาบริจาคอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ต้องใช้รถสูงๆไปนี่แหละ นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันนะ
นั่งน้ำตาร่วงเลยชาวนา
โอ้โหแค่นี้ก็มิดล้อแล้ว
แต่ดีว่าน้ำมันใสนะมองเห็นพื้นถนนเนาะ หน้าน้ำแรงว่ะ
น้ำแรงนะครับแล้วก็ลึก กว่าเมื่อกี้นะครับ
นี่นาหรือว่าลำประโดเนี่ย
อืม
ขับขับช้าๆนะครับตามผมเพราะว่าคลื่นมันไปกระทบ รั้วของชาวบ้านครับ
ใช่
อืม
รถเราเตี้ยกว่าเขาเพื่อนเลย เออว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลายแล้วดีนะน้ำมันใสถ้าน้ำขุ่นมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวให้เขาให้เขาไปก่อน เดี๋ยวจะดูเลจะดูเล
เอาไปกดถ่ายวิดีโอทำไม
ครับตอนนี้รถผมเข้าไม่ไหวนะครับเพราะว่านี่ขนาดวางคานยกสิบนิ้วนี่ยังยังยังขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายของครับต้องยอมก่อนครับ
เพราะว่าทางทางนั้นนะพี่
ครับ
ขนาดนี้เลยครับ
ครับผมครับผม
ที่ตำบลรถไปนะครับ
ต้องรถไถนะ
ไปไม่ได้แล้วครับพี่
น่าดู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 จี๊ปคันนั้นดิคันที่มีคนยืนหลังอ่ะ นั่นน่ะน้ำเต็มแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายของก่อนครับ น้ำแรงนะครับน้ำแรงน้ำแรงครับ
ว่าเชี่ยวมากทางนี้ครับ
ครับนี่มันมันมันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
แสดงว่าไม่ได้ลงเลยนะอันนี้คือน้ำเพิ่งมา
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่า
บ้านโนนไม้แดงเหนือครับ
บ้านโนนไม้แดงเหนือครับโอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายของก่อนครับ
ว่าเขาเข้าไม่ได้นอกจากเรือนะครับ
ครับผม
รบกวนสอบถามครับเดี๋ยวขากลับเราจะกลับมาทางนี้ไหมถ้ากลับทางนี้ผมจะโดดขึ้นรถหน้าผีทั้งหมดเลย
พี่เจทำให้
นี่เดี๋ยวเอารถน้าตีนะครับถ่ายของ จากรถผมก่อนนี่มาจอดที่บ้านชาวบ้านครับ โอ้น้ำแรงมากน้ำแรงจริง แล้วตรงนู้นน่าจะท่วมประมาณเอ่อสัก หกถึงเจ็ดสิบเซนนะรถผมไม่ไหวครับ เดี๋ยวถ่ายของก่อน เดี๋ยวถ่ายของก่อนครับ อยากไปแต่ไม่ไหวจริงจะฝืนฮะ เดี๋ยวผมไปช่วยขนของก่อนครับ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
ครับนี่อีกที่หนึ่งนะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้เข้าไปไม่
You and me just know how it feels when we're falling in love.
ได้ น้ำ ถึงเบาะเลยครับ
Say what you wanna say to me now.
เลยต้องเอาออกมา ไว้ที่กอง
I wanna wake up with you in the morning.
อำนวยการของหมู่บ้านแทนนะ ครับ นี่ครับ
Show me there's nothing fake to me now.
ชาวบ้านออกมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
I wanna wake up with you in the morning.
ข้างในไม่มีคนอยู่ แล้วเพราะว่าน้ำท่วมสูงจริง
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
เดี๋ยว ทยอยเอาของลงครับ
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
น้ำแรงมากครับ
น้ำไหลแรงครับ
แรงครับดูดิครับแรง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  ครับ โอ้แรงเนี่ยแรงมากนะครับผมผมผมยืนแล้วยังยังแบบว่าน้ำต้านมากเลยฮะ โอ้ แรงจริงแรงจริง เป็นไงน้อง <laughs> โหแรงมากครับ จะยืนไม่อยู่เอา นี่นี่ไม่นึกถึงตอนถ้าตอนออกมาเนี่ยออกยากนะครับเพราะว่ามันย้อนน้ำครับ
คือพวกข้างในคือ เหมือนโตหน้ามาอย่างนี้แหละครับ คือก็จะออกได้ครับตอนหน้า
น้ำแรงมากน้ำแรงมากครับ นี่ผมเดินสวนน้ำยังไม่ไหวเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวย้อนย้อนเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเดินแบบปู นี่เขาบอกต้องเดินแบบปู แรงข้าง แจ็คทำไรอ่ะ มึงจะลอยกำมังมาเลยเหรอ ได้แล้วป๋าได้แล้ว